คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตเน็ตเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันดีกว่านะครับสำหรับค่าย ทรู นะ ว่ามันมีกี่แบบกันนะเออเน็ตประจำเดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะสำหรับค่าย ทรู นะครับผมก็มีด้วยกันอยู่ถึง แปด แบบอุ๊ยชูนิ้วเกิน แปด แบบ
Okay. Yeah.
มีด้วยกันอยู่ แปด แบบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละตัวเลยดีกว่านะครับ ว่าแต่ละแบบเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ และก็มีค่าโทรหรือเปล่านะ เราลองมาไล่กันเลยดีกว่านะครับแบบที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเน็ตสองเมกะบิตนะครับ บวกค่าโทรทุกเครือข่ายนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ และก็ได้ Wi-Fi ใช้งานฟรีด้วยนะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดนะ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ความเร็วเน็ตสองเมกะบิตนะครับ ก็กดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้าแปดสี่หก สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัครโปรสองเมกะบิตพร้อมค่าโทรทุกเครือข่ายเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นด้วยนะ แบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตสี่เมกะบิตนะครับ ไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณนะครับ และก็ได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับ สองร้อยสามสิบ นาทีนะ และก็ยังได้ Wi-Fi ไม่อั้น ไม่จำกัดนะครับ ราคา สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้าแปดสี่เจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัครโปรสี่เมกะบิตนะ มีค่าโทรทุกเครือข่าย สองร้อยสามสิบ นาที และก็ได้ Wi-Fi ฟรีไม่อั้น ราคา สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ มาดูแบบที่สามกันดีกว่านะครับ แบบที่สามก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นนะครับ สองเมกะบิตนะ บวกค่าโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับ ตัวนี้โทรได้ไม่อั้นนะ สองตัวแรกเนี่ยที่ผมกล่าวมานี้นะครับ มันจะจำกัดค่าโทรเอาไว้นะ ตัวแรกก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ตัวที่สองก็ สองร้อยสามสิบ นาที แต่แบบที่สามเนี่ยโทรทุกเครือข่ายไม่อั้นนะ ครั้งละ สิบห้า นาทีนั่นเองนะครับ อินเทอร์เน็ตก็ไม่อั้นนะ ความเร็ว สอง เมกะบิตนะ ถ้าใครชอบก็กดตามนี้กันเลยนะครับ กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้ เก้าแปดศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท ตัวนี้มันก็จะได้ Wi-Fi ด้วยนะครับ แบบที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็ว สอง เมกะบิตนะครับ ใช้ได้ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ได้ Wi-Fi ฟรีมาใช้งานนะครับ ตัวนี้ไม่มีค่าโทรนะ ถ้าใครชอบก็กดตามนี้กันเลยนะครับ กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ดูแบบที่ ห้า กันเลยนะครับ แบบที่ ห้า เนี่ยก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สี่ เมกะบิตนะครับ บวกค่าโทรทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ถ้าใครชอบนะครับ ความเร็ว สี่ เมกะบิต ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับ มีค่าโทรด้วย ก็กดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้าแปดศูนย์สอง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัครโปร สี่ เมกะบิต ไม่อั้นไม่จำกัด บวกค่าโทรทุกเครือข่าย ไม่อั้นไม่จำกัด ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท มาดูตัวที่ หก กันเลยนะครับ ตัวที่ หก ก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นความเร็ว สี่ เมกะบิตนะครับ ตัวนี้ไม่มีค่าโทรนะครับ มีแต่ Wi-Fi นะ ถ้าใครชอบก็กดตามนี้กันเลยนะครับ กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะ ตัวที่ เจ็ด กันเลยนะครับ ตัวที่ เจ็ด เนี่ยก็จะเป็นความเร็ว สิบ เมกะบิตนะครับ ไม่อั้น ไม่จำกัด ไม่ลดความเร็ว ไม่จำกัดปริมาณใดๆทั้งสิ้นนะครับ ได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะ ไม่อั้น ครั้งละ สิบห้า นาทีนะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะตัวนี้ ก็กดดอกจานเก้าร้อย ดอกจานเก้าแปดศูนย์สาม สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัครโปร สิบ เมกะบิตนะ มีค่าโทรและก็มี Wi-Fi ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ แบบที่ แปด ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สิบ เมกะบิตนะครับ ตัวนี้ไม่มีค่าโทรนะ มีแต่ Wi-Fi นะครับ ถ้าใครชอบก็กดตามนี้กันเลยนะ กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันเก้าเจ็ดแปดสอง สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการสมัครโปรเน็ต สิบ เมกะบิตนะ ไม่อั้น ไม่จำกัด ไม่ลดความเร็ว ราคา สามร้อย บาทนั่นเองนะครับ ทั้ง แปด แบบนี้นะครับ ก็จะต่ออายุอัตโนมัติ หก รอบด้วยกันนะครับ และก็ราคาเนี่ยรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะ ก็สามารถสมัครได้ทั้งซิมเก่านะ แล้วก็ซิมใหม่นะครับ ไอซิมเก่าเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ อยากให้เช็คๆกันก่อนนะ เพราะว่าบางซิมบางเบอร์เนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปนะครับ ทำให้อาจจะสมัครไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นซิมเก่านะ ก็ลองกดกดเลขรหัสตามที่ผมกล่าวมานี้ก่อนนะครับ ถ้ามันมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่มือถือของเรานะครับ ว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอนะครับ ไอ้ตัวนี้แหละก็แปลว่าซิมเก่าของเราเนี่ยสมัครได้นะครับ ส่วนเป็นซิมใหม่เนี่ยสมัครได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตประจำเดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้ หกสิบสี่ นะ หมดอายุวันไหน ตัวนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลขรหัสเนี่ยมันก็ยังเป็นเลขเดิมๆที่ผ่านมา สอง เดือน สาม เดือนแล้วนะครับ มันก็ยังเป็นเลขเดิมๆอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ทางค่าย ทรู นั่นเองนะว่าเขาจะเอาโปรพวกนี้ออกไปเมื่อไหร่ก็อยู่ที่ทางค่ายเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังอยู่ได้อีกยาวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โปรเสริมก็คือโปรเสริมนะครับ มันก็มีวันหมดอายุอยู่ที่ทางค่ายอย่างเดียวนั่นเองนะครับอ่ะถ้าชอบก็ลองจัดๆกันไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะ ขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะ